นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง ผมก็นึกขึ้นมาได้โดยทันทีว่า คนที่มาเรียนรามคำแหงเนี่ย มาจากทั่วทุก ที่ทุกถิ่นในประเทศไทย จากเหนือสุดถึงใต้สุดจากแม่สายถึงเบตง จากตะวันออกสุดถึงตะวันตกสุดตะวันออกสุดตามที่กรมกรมอุตุนิยมวิทยาบอกก็คือผาชนะใด <laughs> มีคนมาถามผมว่าอาจารย์ครับผาชนะใดเนี่ยมันชนะใดบอกเออเนี่ยผมอยากรู้ ใครมาจากอุบลบ้าง อำเภอโขงเจียม อาจารย์ คนที่มาจากตรงเนี้ยเขามาพูดกับผมแล้วผมหมั่นไส้ เขาบอกว่า อาจารย์ บ้านผมเนี่ย เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในประเทศไทย อ่าผมว่าเออก็จริงอยู่แต่บ้านมึงอะพระอาทิตย์ก็ตกก่อนใครในประเทศไทยเหมือนกัน ธรรมชาตินี่ยุติธรรมอาจารย์ ให้ดวงอาทิตย์ แก่ชาวโลกเนี่ยไม่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยนะเออเท่าเทียมกัน จากตะวันออก สุดไปถึงตะวันตกสุด แล้วพูดถึงที่สุด อาจารย์ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่า สำเร็จเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตไปแล้วแปดแสนที่กำลังมีสถานภาพเป็นนักศึกษาอยู่เจ็ดแสนกว่า แล้วที่ยังไม่จบ อีกประมาณสี่ล้าน เอาผมผมถามลูกศิษย์ผมที่เป็นผู้อำนวยการสวป สวปนี่คือทะเบียนกลางของเรา เนี่ยเราเรียนเรียนไปเนี่ย เกรดของเราจะถูกบันทึกไว้ที่สวป พอเรา สอบได้ทุกวิชา ไม่มีวิชาไหนต่ำกว่า B เนี่ยนะอืม เพราะว่าเขาจะดูไอ้ จี พี เอ Grade Point Average คะแนนเฉลี่ยสะสมไง ตั้งแต่สามขึ้นไปเธอก็เป็นศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตนะฮะ โทษลูกศิษย์ผมเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่นเวลาผมต้องการข้อมูลอะไรผมก็ถามผมก็ถามว่าเอ้ย พวกที่มา ลงทะเบียนเป็นนักศึกษาแล้วไม่จบเนี่ย เท่าไหร่ เขาบอกสักสี่ล้าน ท่านอาจารย์สักสี่ล้านเออ เพราะนั้นคนที่ใช้คำว่ามา เป็นนักศึกษาเนาะ ที่รามคำแหงเนี่ยประมาณ ห้าหก ล้าน ห้าหกล้านประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งประเทศ มันไม่น้อย อาจารย์ครับอย่าว่างั้นงี้ ใครที่เคยเรียนรามคำแหงมาแล้วก็แล้วไปแต่คนที่เพิ่งมาเรียนที่รามคำแหงนี่เป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็จะจบไปเนี่ย อาจารย์ต้องดีใจนะ อาจารย์มา อยู่ใน พวกหมู่ที่มีจำนวนมาก แล้วเป็นจำนวนมากที่ ต้องใช้คำว่ามีคุณภาพ ถ้าเขาไม่มีคุณภาพเขาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไง เอาในทางการเมืองนะ เป็นรัฐมนตรีอีกไม่รู้จักเท่าไหร่รัฐบาลเนี่ยไปนับดูเลยรัฐมนตรีที่จบรามคำแหงมากกว่าครึ่ง แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบชุดแล้วไม่เชื่อไปถามอาจารย์ดอกเตอร์วิษณุเครืองาม ที่เคยเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้ยินชื่อไหมดอกเตอร์วิษณุเครืองาม นะมีหนังสืออยู่สามเล่มที่น่าจะไปซื้อมาอ่าน โอ้ยอาจารย์ทำไงได้วันนี้อาจารย์ก็ต้องมาเรียนแล้วพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว งานที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ไม่เป็นไรซื้ออ่านทีหลังก็ได้ อาจารย์วิษณุเขียนถึงเมื่อตอนที่ท่านเป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอยู่ ท่านอะไร เอ่อทำงานร่วมกับคณะรัฐมนตรีสิบ สิบคณะ นายกรัฐมนตรีเจ็ดคน เจ็ดคนไล่เรียงมา จนถึงคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ผมใช้คำอย่างนี้อาจารย์ ชี้ให้อาจารย์สังเกต จากแดนไทยใต้เหนือทุกที่ถิ่น หมายถึงคนที่มาเรียนเรา <laughs> มีคนมาติติงผมว่าอาจารย์ ทำไมใต้เหนือแล้วไม่มีตะวันออกตะวันตกผมบอกบ้าสิมันเยอะไป จากแดนไทยใต้เหนือเอ่อตะวันออกตะวันตก จากอาจารย์หัวเราะแต่อาจารย์ก็ควรคิดว่า เออ ถ้าเราจะเลือกคำเข้าไปใส่ใน ในบทร้อยกรองของเราอย่างกลอนเนี่ย ว่ากันจริงๆกลอนเนี่ย ก็อนุญาตให้วรรคหนึ่งใช้ได้หลายคำอยู่นะ อ่า เพราะนั้นอาจารย์ อาจารย์อย่าไปสอน นักเรียนว่า กลอนวรรคหนึ่งให้มีเจ็ดถึงเก้าคำ ถ้าอาจารย์พูดดังนี้ แปลว่าเขาใช้หกคำก็ผิดสิ ใช้สิบคำก็ผิดสิ จริงๆหกคำก็ได้ห้าคำก็ได้ สี่ก็ได้สามก็ได้